อยู่นะหมออัคนีอ่ะ
ปล่อยเขาไปเถอะครับ
แล้วเขาเห็นเครื่องในสดเป็นไก่ย่างได้ไงอะหมออัคนีเนี่ย
ฮะ
เออ
เออเห็นเครื่องในสดเป็นไก่ย่างได้ไง
จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะตอนที่เวลาเจอหัวฟ้า
อ่า
มันต้องโดนมนต์สะกดเขาน่าจะลืมใส่ซีจี
อ๋อ มันต้องเคิร์มใช่ไหม ต้องเคิร์มเออ
ใช่มันเคลิ้ม
ไม่น่าคนอื่นก็เห็นเครื่องในก็คือเครื่องในเอ๊ะทำไมหมออัคนีเห็น่เป็นไก่ย่างกับต้มเครื่องใน
ใช
จบกินเฉยเลย
พี่ไม้แล้วสามีเงินผ่อนนี่ทำไมแบบยอมเขาเยอะมากเลยอะ
นี่ก็ไม่ยอมแล้วไงช่วงนี้หลังๆไม่ยอมแล้ว
โอ้เพิ่งจะไม่ยอม
กว่าจะไม่ยอมได้นะ
เกือบแย่นะนี่แฟนคลับนี่เป็นเดือดเป็นร้อนแทนเลยนะเนี่ย
เออ
แล้วหมออัคนีทิ้งเจ้าคงคำจริงป่ะ
ฮะ
ทิ้งจริงหรือเปล่า หรือว่าเขาอ้างไปเรียนต่ออเมริกา
จริงๆจริงๆจริงๆแต่เขามีเหตุผลของเขา
ทิ้งจริงเหรอ
โอเค
ก็ติดตามดูแล้วกัน
บ๊ายบาย
ก็ ไม่ต้องงงครับเพราะว่า คนเล่นเองก็ยังงงเลย
ฮะ ยังงงเลยเหรอ
บ๊ายบาย
บายไว้เจอกันขอบคุณนะก้อยนะ พาลูกชายกลับบ้านดีๆเด้อ
เจอกัน